สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำโรงเรียนวัดพันธุวงศ์ถึงโรงเรียนเราจะเล็ก แต่ก็เล็กพริกขี้หนูนะคะ เพราะโรงเรียนเรามีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มากมาย และนี่ก็คือโคกหนองนาโมเดลของโรงเรียนวัดพันธุวงศ์ค่ะ โคกหนองนาโมเดล คือการทำเกษตรแบบยั่งยืน โดยการออกแบบพื้นที่ให้มี 3 องค์ประกอบดังนี้ค่ะ 1. โคกคือพื้นที่สำหรับเพาะปลูก
โคกของเราไว้ใช้ทำอะไรคะ
ปลูกผักสวนครัว
ปลูกผักสวนครัว และวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเยี่ยมชมพืชผักสวนครัวนะคะ ที่โคกของเราว่าปลูกอะไรกันบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ
ต้นมะเขือ
และนี่ก็คือ
มะเขือเทศ
และนี่ก็คือ
ผักคะน้า
และนี่ก็คือ
ต้นมะเขือ
นี่ก็คือ
ต้นกล้วยน้ำว้า
และนี่ก็คือ
ต้นมะละกอ
อย่าเบาๆพี่เบาๆ
เห็นไหมดูเพื่อนขูดมะละกอได้ด้วยเนี่ย อันนี้มะเขือเทศเรามาจากไหนลูก
ส่วนเราครับ
ส่วนเราครับ
ทำไมมันยาวจังอ่ะ
เพื่อนบอกทำไมมันยาวจังทำยังไงให้มันสั้น ใครสามารถขูดให้มันสั้น ๆได้
และโคกของเรายังมีผลผลิตที่สำคัญอีกอย่างนั่นก็คือ อัญชันค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กๆเด็กๆที่เรียนรู้ไปกับผอ.เมื่อตอนกลางวันเนี่ย เดี๋ยวให้ทำเองเลย
กินน้ำอัญชันได้ด้วยเหรอ
กินน้ำอัญชันได้ด้วยเหรอเอาเล่าให้เขาฟังสิ
กินได้
กินได้ไหมเออ
น้องน้องน้องใช่คนที่ถามพี่ไหมว่าอัญชันกินได้หรือเปล่า ใช่ครับนี่ไงน้ำอัญชันมะนาวลองชิมดูสิ โอ้โหอร่อยมากเลย จะปลูกพืชไร่หรือพืชผัก ก็อย่าลืมปลูกที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ และนี่คือที่อยู่อาศัยที่สร้างโดยนักการภารโรงของโรงเรียนเราค่ะ 2. หนอง หนองคือพื้นที่สำหรับกักเก็บน้ำ
ไม่ใช้ทำอะไรคะ
เลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาแล้วทำอะไรอีก สามารถเอาไปใช้ทำเกษตรอย่างอื่นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ องค์ประกอบที่ 3 นา
นะคะและนี่ก็คือ
แปลงสาธิตการทำนา
เรียกว่าดำนา แต่จริงๆแล้วมันต้องต้นมัน ต้องอ่อนกว่านี้จริงๆเขาใช้ต้นกล้าดำนะคะ
พี่คะพี่คะทำไมเราต้องเรียนเรื่องโคกหนองนาด้วยเหรอคะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะ เพราะโคกหนองนาเป็นศาสตร์พระราชา ที่สอนให้เราใช้ชีวิตอย่างพอเพียง รู้จักวางแผน เรียนรู้วิถีชีวิตแบบธรรมชาติ กำหนดสัดส่วนในการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า เข้าใจแล้วค่ะมันเป็นอย่างนี้เอง และนี่คือโคกหนองนาโมเดลของโรงเรียนเราค่ะ